ปกลูกไม้เนี่ยที่มีเชิงนะคะ ถ้าเรานำเชิงเนี่ยมาทำคอตั้ง เราจะมีวิธีหลบง่ายๆอย่างนี้นะคะ โดยที่ตัดเชิงออกมาก่อนนะคะ ตัดเชิงเนี่ยแล้วก็ความกว้างตาม ให้เกินที่เราต้องการ แล้วนำผ้าเคปนะคะ ที่สำหรับรองนะคะ ตัดเป็นชิ้นตรงเลยค่ะ ไม่ต้องทำแบบนะคะ ตรงอย่างเดียวเลย อันนี้จะเป็นคอตั้งเนี่ยค่ะ ตัด ให้ความกว้างประมาณ 4 นิ้วครึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนำมาวางทาบ วางแปะแล้วเย็บกดตรงนี้ เย็บกดตรง แนวเชิงตรงขอบตรงนี้ค่ะ แนวขอบตรงนี้นะคะ เราเดินเส้นอย่างเงี้ยค่ะ ล็อก แล้วก็พยายามให้ สองฝั่งนะคะ ให้เป็นริมคออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเช็คคอด้วยนะคะ ให้ขอบเชิงเนี่ยค่ะ สุดอยู่อย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเย็บตัดได้ เวลาเราเย็บตัดเนี่ยค่ะ ถ้าลงอยู่มาตรงนี้ใช่ไหมคะ พอเรารีดมาอย่างนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็จะเย็บตัดได้อย่างเงี้ยนะคะ เย็บตัดได้ พอเย็บตัดมาแล้วก็พับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เชิงเนี่ยเป็นขอบของคอตั้งนะคะ ทีนี้ความกว้างของคอเนี่ยเราก็ค่อยมาวัดนะคะ วัดจากจุดนี้ลงมาตั้งมากไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีส่วนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปค้ำคอเขา เราก็วัดลงมาสักประมาณนิ้วกระเบียดหรือว่านิ้วหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็เดินเส้นล็อกเอาไว้ อันนี้เดินล็อกไว้แล้ว นะคะ เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ พร้อมที่จะไปเข้าคอค่ะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ พับสอยหรือว่าจะเย็บกดก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องรีดให้เรียบร้อยนะคะ ชายตรงนี้ขอบตรงนี้จะเห็นว่าจะเฉียงจะไม่ตรงนะคะ เราก็ต้องเทสด้วยนะว่าเอียงเท่ากันไหมอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เอียงเท่ากันไหม ซ้ายและขวาค่ะ เวลาเขามาเจอกัน นะคะ เจอกันแล้วจะได้ไม่หลอกตา อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะติดกระดุมห่วง1เม็ดนะคะ ก็จะได้คอตั้งแบบนี้นะคะ